ออกกำลังกายกับแม่แล้ว เหมือนเมื่อกี้แล้ว มินจ๋า ระวังระวังโล อ่ะออกกำลังกายกับแม่
อะไรคือฮอน อะไรลูก ฮอนคืออะไรคะ ฮอนโต๊ะ ฮอนอะไรลูก ฮอนอะไรคะ
อ่ะเข้าไปออกกำลังกายกับแม่
ไปไหนลูก มาออกกับแม่มา เข้ามาเข้ามาเข้ามา เข้ามาอ่ะโอเค มา
จับอ่ะจับ
จับอ่ะหนึ่ง สองโอ้ยเวียนหัวสามเบาลูกเบาเลยเวียนหัวอ่ะทางนี้นะ อ่ะไปแล้วเหรอ พอแล้วเหรอลูก
หมดแล้วเหรอลูก หมดฤทธิ์แล้ว
อ่ะเข้าอีกแล้ว
อืมยิ้มยิ้ม
พอหรือยัง เวียนหัวไหมโอ้ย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 
มินยิ้มมินยิ้ม อ่ะ มีกระโดดกระโดดตบได้ไหมลูกกระโดดตบได้ไหม
เออ
อ่ะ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 
แม่พากระโดด
อ่ะอ่ะให้แม่พากระโดดอ่ะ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  อ่ะ อดกินเลย
อ่ะมากระโดดก่อนอ่ะหนึ่งกระโดดตบใต้ขาก่อนแม่กระโดดมาน้องวิน หนึ่ง สอง
แล้วแม่อ่ะ
สี่
เออ
ห้า
เอออ่ะพ่อโดดด้วย
เจ็ด
อ่ะพ่อโดดพ่อโดด
แปด
อ่ะ
เก้า
เออ
11 12
เอ้ย
13
เอ้ย
14
เออ
15
เออ
16
เออ
17
เอ้ย
เอ้ย19 20
เออ
อ่ะกระโดดตบใต้ขามั่ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10เอาอีก
อ่ะอ่ะอ่ะบ้าง
มันชื่ออะไรเนี่ย ฮูลาฮูป ฮูลาฮูป ชูชาชู
เธอชาเชื้อ อ่ะ one two three โอ้
One two three four five
ไหนไหนทำอะไรลูกเล่นยังไงคะ น้องมีนเอาออกแล้ว
เอาเข้าใหม่เหรอ เอ้ย อันนี้เขาเรียกอะไรลูก
ทั้งมันเก็บดอกไม้โอ้ยชอบมากดอกไม้เนี่ย
ดอกอะไรอะลูก
สีเหลืองเหรอลูกใช่เหรอคะ สีอะไรไม่ใช่สีเหลืองนะเพราะว่า มีมดเหรอ
หอมไหมคะ
หอมไหมแม่ถาม
หอมไหมคะ
อ่ะออกกำลังกายเสร็จหรือยังคะลูก โอเคออกกำลังกายเสร็จแล้วอ่ะเสร็จหรือยังหรือจะออกอีก
สีแสนสนุก
สีแสนสนุก สีแสนสนุกคือหนังสือของหนูค่ะ
ให้แม่ทำอะไร มาเข้าอีกใช่ไหม
โอ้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  โอ้อันนี้คืออะไรคะโอ้ยโอ้ย นี่คืออะไรคะลูก อ้าวรอดออกมาแล้ว
ลืมไข่ลืมผ้า
อ่ะบ๊ายบายก่อนอ่ะเลิกเล่นละไปออกกำลังกายชิ้นใหม่แล้วค่ะ
นะ
ภาษาไปทำงานลูก อ่ะบ๊ายบายพ่อหน่อย โอเคค่ะบ๊ายบายแล้วนะคะเจอกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ